สู้แหวกกิ่งไม้มาจนได้นะคะ ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวค่ะทุกคนดูข้างในป๊าด นี่ค่ะโผล่เล็กๆ เล็กเกินไปค่ะ น่าจะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็คงจะเก็บได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศปั่นจักรยานเล่น ไม่ใช่ค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นเพิ่งจะกลับจากบ้านเพื่อนมานะคะ และตอนนี้ก็เป็นช่วงระหว่างทางปั่นจักรยานกลับบ้านนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องมีสิ่งนี้ที่ทำให้ป้าอ้นต้องหยุดชะงักค่ะทุกคน ดูค่ะ สวยๆอย่างนี้จะผ่านไปไม่ได้นะคะ ดอกอบอวบเด้งๆดึงๆสวยๆนะคะ <laughs> เอาถุงอุปกรณ์เก็บเห็ดค่ะ คือไปหาเพื่อนนะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องไปค่ะ แต่ไม้เซลฟี่นี้ พกไปค่ะ เพราะว่าจะต้องมีเซลฟี่กับเพื่อนเรา นี่ ใส่ถุงก่อนเต็มกำมือแล้วนะคะ ตัวร้อยขาออกไป ดูตรงนี้ค่ะ คลิปที่แล้วป้าอ้นหมุนกล้องเร็วไปภาพเบลอเบลอคือว่าบรรยากาศเขามืดแบบนี้แล้วค่ะ แต่ว่าแล้วป้าอ้นก็หมุนกล้องเร็วไปภาพสั่นป้าอ้นดูคลิปตัวเองป้าอ้นยังตาลายเลยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปป้าอ้นแล้วไม่บ่นว่าตาลายค่ะ คลิปนี้ก็จะพยายามจับกล้องให้นิ่งๆ โอ้ยเสียดายค่ะ มัน เขาเริ่มจะเปื่อยอะ เอา เอาเก็บไว้ค่ะ อืม นอกจาก จะได้เห็ดกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ไม่เสียเวลาค่ะ เพราะอ้นเจอมูลมูลม้านะคะ ข้างทางก็เก็บเอาไปทำปุ๋ยค่ะ ไปค่ะ ไปต่อถ้าเจอข้างทางก็จะแวะเก็บอีกนะคะ ข้างๆนี้ก็เป็นทางด่วนนะคะ เสียงรถอาจจะดังนิดนึง ที่จูงจักรยานเพราะว่ามันมีต้นข้างหน้าด้วยค่ะ ต้นล้มข้างหน้าไม่แน่ใจว่าเห็ดเขาจะออกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะคะ นั่นค่ะ ต้นไม้ล้มข้างทาง ตรงโคนต้นหรือตรงเตี้ยๆเขาไม่ขึ้นให้นะคะทุกคน นี่เขามาขึ้นบนยอด โอ้ยเนาะรับสมัครคนโน้มกิ่งนะคะ เอาย้อนแสง เก็บไม่ได้ค่ะ แต่มีต้นข้างในนี้นะคะ เอาเดินช้าๆป๊าดมาช้าอีกแล้วค่ะ ดูค่ะทุกคน โหยเนาะเห็ดหูช้างเขาเน่าเขาเปื่อยแล้วนะคะ โอ้ยดึงออกให้พื้นที่ดอกอ่อนๆเขาขึ้นมาใหม่ ยังพอได้ดอก <laughs> ขอกลืนน้ำลายแป๊บ ยังพอได้ดอกสวยๆอยู่ค่ะ อยู่ในหลืบนะคะ ความจริงวันนี้อากาศก็ไม่ดีนะคะ ฝนตกปรอยๆค่ะ คุณลุงก็บอกว่าไปหาเพื่อนทำไมไม่ขับรถ นี่คือเหตุผลที่ไม่อยากขับรถค่ะ เพราะว่าตั้งใจจะมองหาเห็ดหูหนูข้างทางนะคะ เสียดายต้นนี้เขาเปื่อยหลายดอกเลยค่ะ เพราะอ้นไม่เคยผ่านทางนี้นะคะ โอ้ย อันนี้สวย ดูค่ะ เขามาแอบออกตั้งนานแล้วไม่มีคนมาเก็บนะคะ เขาเปื่อยทิ้ง ให้เขาออกมารอบใหม่นะคะทุกคน เราเก็บดอกที่สวยๆ โอ้ยมันมีอยู่ข้างในหลืบอะ ป้าอ้นเก็บเอื้อมไม่ถึงอะค่ะทุกคน แต่เก็บเป็นเอื้อมถึงตรงนี้ก่อนนะคะ นั่นละ นั่นค่ะ สีสวยมาก ข้างล่างเหมือนจะเน่าไหมเอ่ย ว่านี่เน่าค่ะ ได้กำหนึ่งค่ะ โห ต้นนี้ก็สุดยอดอีกแล้วนะคะ เก็บไม่ถึงค่ะทุกคน แต่ว่ามันมีอันข้างในโคนต้นตรงนั้นนะคะ ป้าอ้นจะแหวกได้ไหมเอ่ย สู้แหวกกิ่งไม้มาจนได้นะคะ ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวค่ะทุกคน ดูข้างใน ป๊าด มีข้างในลึกนั่นอีกนะคะ ไม่แน่ใจว่าป้าอ้นจะเก็บได้หรือเปล่า แต่เราเก็บตรงที่เราเอื้อมถึงก่อนเนาะ โอ๊ย จะหลุดมือ ถ้าหลุดมือนี่ป้าอ้นเก็บเอาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเอื้อมไม่ถึงพื้นค่ะ เก็บอันตรงที่เก็บง่ายๆไปก่อนนะคะ ความจริงวันนี้ป้าอ้นไปหาเพื่อนก็เอาเห็ดหูหนูไปให้เพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนเขาชอบกินลาบแล้วก็แกงค่ะ แล้วก็เพื่อนให้แกงส้มมาถุงหนึ่งนะคะ คนไทย ในต่างแดนมีอะไรก็แบ่งๆปันกันเนาะโอ้ยดูค่ะ หูช้างอีกแล้วจ้า โอ้ยอันนี้เปื่อยแล้วอะ ทิ้งไปค่ะ อย่าเสียดาย ยี่สวยเลือกได้แล้ว ก็เก็บได้เยอะมากเลยนะคะ ปีนี้ อุ้ยข้างในหลืบนั่นน่ะ สู้มุดมาข้างใน โอ้ยนั่นหล่น ก็เจอดอกเปื่อยอีกแล้วนะคะ อันที่หล่นเมื่อกี้ยังใช้ได้ค่ะ ตั้งใจหาดอกสวยๆ คงไม่ได้ค่ะทุกคน ลำบากลำบนมาก โอ้ย พอแล้วค่ะ มุด <laughs> ดูสภาพป้าอ้นค่ะ ไปต่อไม่ไหว เสียดาย <laughs> นี่ค่ะ ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ อันนี้คือแกงส้มที่เพื่อนห่อให้มาค่ะ วันนี้ป้าอ้นก็มาทักทายท่านผู้ชมแค่คลิปสั้นๆนะคะ ให้ทุกคนได้หายคิดถึงป้าอ้นค่ะ เดี๋ยวก่อนที่ป้าอ้นจะกลับบ้าน เดี๋ยวจะขอแวะดูป่ากระเทียม เดี๋ยวจะขอแวะดูกระเทียมป่าก่อนนะคะ ว่าเขาโผล่ขึ้นหรือยังเอ่ย ป่ากระเทียมป้าอ้นน้ำท่วมค่ะ แต่เขาโผล่มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ โผล่เล็กๆ เล็กเกินไปค่ะ น่าจะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็คงจะเก็บได้นะคะ แต่ว่า แต่ว่าดอกนี้ <laughs> ใหญ่อย่างนี้เราเอากลับบ้านด้วยค่ะ เจอตรงนี้ก็เอาไปด้วยค่ะ อีกสองดอก สองดอกเล็ก
ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ